Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same. Why am I looking at you? You're a pixel on a screen. Your animating principle is nowhere to be seen. Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me? Why am I looking at you? I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you. Oh.
มาดูการทดลองปุ๋ยดูนะคะ เทสปุ๋ยกับความเป็นกรดนะคะ
วันนี้เราจะมาทดสอบปฏิกิริยาสะเทินกรดนะครับ ของปุ๋ยอินทรีย์เคมี 633 ตรา J&C นะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุรับรองคือ 10% นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบการสะเทินกรดโดยใช้น้ำส้มสายชูนะครับ โอเค เทลงไปเลยครับ น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมีฟองขึ้นนะครับ การที่ฟองขึ้นมาเนี่ยก็คือปฏิกิริยาการสะเทินกรดของแคลเซียมนะครับ ข้อดีของแคลเซียมนะครับ สีส้มที่พอกไปที่ผิวของ 633 คือ 1. ช่วยในการปรับ pH ในดินให้เป็นกลางนะครับ 2. ช่วยปรับโครงสร้างดินให้ร่วนซุยนะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าระเบิดรากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 633 ตัวนี้สามารถระเบิดรากได้ด้วยนะครับ เวลาใส่ลงไปในดินปั๊บ แคลเซียมที่พอกสีส้มเนี่ยก็จะระเบิดรากก่อนเลยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยแล้วก็รากเดินดีนะครับ ทำหน้าที่เหมือนเป็นสารปรับปรุงดินในตัว ดินเสียดินแห้งดินแตกที่ไหน ดินเป็นโรคนะครับ สามารถใช้ 633 ตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาได้ 3 นะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตนะครับ แคลเซียมช่วยในการเจริญเติบโตเพราะว่าเป็น ส่วนประกอบของเซลล์พืชด้วยนะครับ แคลเซียม 4 นะครับ ช่วยให้ผลเนี่ย ผลไม้นะครับ ไม่แตกนะครับ 5 ช่วยป้องกันโรคในดิน เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคโดยธรรมชาตินะครับ 6 นะครับ ช่วยตรึงไนโตรเจนนะครับ ของ 633 ตรา JNC ไม่ให้ระเหิดระเหยไปในอากาศนะครับ ก่อนที่พืชจะได้กินนะครับ 7 นะครับ ภายในตัว 633 ตรา JNC เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนื้อสีดำคอมพาวด้านในเนี่ยสูตรที่เราทำตอนแรกก็คือ 855 นะครับ OM ประมาณ 13 พอเวลาเราพอกแคลเซียมแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของปุ๋ยจะลดลงเหลือ 633 OM 10 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแคลเซียมนี้เนี่ยก็จะ ช่วยตรึงค่าต่างๆให้ออกฤทธิ์ได้นานขึ้นยาวขึ้นนะครับ ได้มากกว่า 633 จริงๆ เพราะฉะนั้นสูตร 633 ตัวเครื่องแคลเซียมตัวนี้เนี่ยนะครับมีข้อดียังไงบ้างนะครับ ก็คือเราพอกเพื่อ ให้ปรับค่า pH นะครับ แล้วก็ระเบิดรากนะครับ ปลดปล่อยธาตุอาหาร แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพตัวไนโตรเจน ป้องกันโรค แล้วก็ช่วยในการเจริญเติบโตด้วยนะครับ ขอฝากปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ JNC 633 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ